สวัสดีครับ FCI Used Car วันนี้อยู่กับช่วงรถบ้านฝากขายนะครับผมหามาให้แล้วนะครับสำหรับ FC ที่ชอบรถยนต์ในราคาแค่หลักหมื่น คันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้าง แบรนด์จากสัญชาติอเมริกัน Chevrolet OPTRA ปี 2008 Minor Change เรียบร้อยนะครับ เจ้าของเดิมเป็น FC ของช่องเรานะครับ เป็นข้าราชการเกษียณอายุนะครับ ตอนแรกคุณอาโทรตามบอกว่าไอ้หนุ่มมาดูรถหน่อย อาอยากขาย จะเอาราคาเป็นแสนเลยนะครับ ผมบอกว่าไม่ได้หรอกครับคุณอา ผมถือว่าผมขอแล้วกันไหนๆเป็น FC แล้ว จอดไว้ไม่ได้ใช้ เอาไปให้คนที่เขาอยากได้ เอาไปใช้งานดีกว่านะครับผมได้เงินกลับมาด้วย และที่สำคัญได้แบ่งปันรอยยิ้มแบ่งปันน้ำใจให้พี่น้องชาวไทยด้วยนะครับ คันนี้จัดมาให้แล้วนะครับผมกับ Chevrolet OPTRA ปี 2008 Minor Change แล้ว ในราคาแค่หลักหมื่นเท่านั้นนะครับผมในราคาแค่หลักหมื่นเท่านั้น รถโดยรวมบอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำสีสันเงาฉ่ำทั้งคัน อาจจะมีแลกเกอร์ลอกตามแดดเลียบ้างเล็กน้อย แค่เสา 2 ชิ้น แต่โดยรวมไม่น่าเกลียดสีประมาณ 90%ขึ้น เครื่องเกียร์จบๆ ไม่ต้องรอร้อนช่วงล่าง นิ่มเงียบโอเคอยู่นะครับ ช่วงล่างโอเค รถใช้น้ำมันอย่างเดียวนะครับ เดิมเป็น CNG มาจากโรงงาน แต่ไม่ได้ใช้แล้วถอดทิ้งไปแล้วยกเลิกไปแล้วนะครับ แต่เครื่องเกียร์ไม่มีปัญหาใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับผม ภายในเป็นเบาะหนัง ระบบไฟฟ้าทั้งคัน ปรับข้างไฟฟ้า พับไฟฟ้า เราตรวจสอบให้แล้วว่าใช้งานได้ดีนะครับ แต่เราไม่ได้ซ่อมบำรุงอะไรให้เลยนะครับ เพียงแค่ล้างสีดูดฝุ่นให้เท่านั้น เพราะว่าเป็นรถบ้านฝากขาย เอามาทำราคาเบาๆ ให้กับ FC ที่ชอบของถูกนะครับ จะได้ไม่ต้องไปเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับ คันนี้ครับของถูกมีอยู่จริงจัดมาให้แล้วนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังเดิมๆจากโรงงาน สภาพเบาะยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับผม สภาพเบาะยังอยู่ในสภาพที่ดี จะมีเพียงแค่เบาะคนขับที่มีรอยชำรุด เนื่องจากอาจารย์เขาใช้ขับคนเดียวนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเบาะอื่นจะไม่มีคนนั่งก็เลยไม่มีการชำรุดของเบาะหนัง จะมีรอยชำรุดของแค่เบาะฝั่งคนขับแค่อันเดียวนะครับผม เอาไปแก้งานก็หุ้มตรงนี้ใหม่นะเปลี่ยนชิ้นก็ไม่เกิน1,000 บาทนะครับผม รถมีแอร์แบ็กที่พวงมาลัยแอร์แบ็กฝั่งคนข้างๆ วิทยุเขาเปลี่ยนเป็นของ JVC มาให้แล้วใช้ USB AUX ได้ ผมไม่แน่ใจว่า Connect กับบลูทูธได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าต่อบลูทูธได้หรือเปล่า แต่ USB MP3 CD ใช้งานได้แน่นอน เลขไมล์วิ่งมาแค่ 240,000 กว่ากิโลแท้ๆนะครับ 240,000 กว่ากิโลแท้ๆนะครับ อาจารย์ดูแลรถเป็นอย่างดีขับแค่ไปสอนแล้วก็กลับมาจอดนะครับผม ขับแค่ไปสอนแล้วก็ขับมาจอดตอนนี้ไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับ เนื่องจากเกษียณแล้วนะครับผม จึงจอดไว้ไม่ได้ใช้ก็เลยนำมาแบ่งปันให้พี่ๆ FCI Used Car ได้ไปใช้งานกัน คันนี้มีประกันชั้น 3 อยู่ด้วยนะครับ มีประกันชั้น 3 อยู่ด้วยนะครับผม ซอกซ้ายซอกขวาเดิมๆจากโรงงานนะครับผมนี่นะฮะ บอดี้ไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำไม่จมน้ำแน่นอนนะครับผมนี่นะฮะ สวยงามนะฮะโดยรวมที่ผมขับขี่นะครับคันนี้นะครับ ทีมงานเราไปเอามาจากแถวแถวบางนามาสู่พุทธมณฑลสาย 2ไร้ปัญหาความร้อนขับขี่ได้ดีดีกว่าการขับขี่มอเตอร์ไซค์ดีกว่าซื้อมอเตอร์ไซค์แน่นอนนะครับราคาแค่เปิดให้เลยเบาๆหลักหมื่นเท่านั้นนะครับหลักหมื่นเท่านั้น เอาไปเลยครับ 69,800 บาท 69,800 บาทอย่าต่อผมนะครับทำราคาพิเศษให้แล้วขอเขามาให้แล้วนะครับผมเจ้าของรักรถเป็นอย่างมากนะครับ ตอนแรกแกไม่อยากขายนะครับแต่ผมบอกว่าดีกว่าเก็บไว้ครับผมเอาไปแบ่งปันพี่ๆ FC IU Car ได้ใช้งานกันถือว่าเป็น community ที่ดีถือว่า แบ่งปันสังคมให้สังคมนี้มันน่าอยู่นะครับดิสเบรก4ล้อยางดอกยังหนายังใช้งานได้อีกหลายกิโลนะครับยางจากฮันกุ๊กนะครับผมอันนี้เครื่องสตาร์ทแล้วนะครับสตาร์ททีเดียวติดนะครับผม สตาร์ททีเดียวติดนะครับผมนี่นะฮะ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านดีนะครับมีแค่คราบขี้ฝุ่นคราบขี้ดินตามการใช้งานทั่วไปเล็กน้อยเท่านั้นนะครับเราไม่ได้ล้างให้นะครับ มีแค่ไอน้ำมันนิดๆหน่อยๆนะครับโดยรวมพร้อมใช้งานนะครับคานหน้าเดิมจากโรงงานนะครับผมนี่นะฮะบางคนมองว่า Chevrolet อะไรจะหายากมันไม่ยากนะครับโลกนี้มีอินเทอร์เน็ตใน Lazada ก็มีขายนะครับผมในอู่ก็มีขายนะครับคุณเข้าอู่ที่เขาพอมีความรู้นะครับ ส่วนใหญ่ก็หาอะไรได้อยู่แล้วและอีกอย่างหนึ่งมันก็ไม่จุกจิกนะครับผมเพราะว่าคนยังนิยมใช้อยู่เป็นจำนวนมากนะครับ และได้รถปีใหม่ๆอย่างปี 2008 ถ้าไปซื้อแบรนด์จากโตโยต้าหรือแบรนด์อื่นๆนะครับก็ราคาเป็นแสนแน่นอนนะครับแต่ Chevrolet ตัวนี้ ราคาจัดให้เลยแค่หลักหมื่นบาทเท่านั้นนะครับผม ชอบหรือไม่ใช่หรือเปล่านะครับ อยากได้ไปใช้งานนะครับดีกว่าการเดินดีกว่าการขับขี่จักรยานดีกว่าการขับขี่มอเตอร์ไซค์ผมแนะนำนะครับขับขี่ดีจริงๆนะครับจ่ายเงินแค่หลักหมื่นได้สัมผัส feel ความเป็นอเมริกันนะครับผมนี่นะฮะรถรุ่นนี้พวกตำรวจอเมริกันที่เราเห็นในหนังชอบใช้เป็นจำนวนมากนะครับค่ายจาก GM นะครับ General Motor นะครับผมนี่นะฮะ ขับขี่ดีจริงๆนะครับผม ตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 2นะครับกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์อ่อนหรือส่งไปเทเลอร์แลกกันนะครับ FC ถ้า ถูกใจชอบรถที่ฝากขายแบบนี้ราคาเบาๆแบบนี้ที่ผมขอจากเจ้าของเดิมมาทำราคาให้แบบนี้แลกกันนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามซื้อไปถูกใจใช้แล้วดีบอกต่อให้ผมด้วยแนะนำเพื่อนฝูงว่าอยากได้รถมือสองมาติดต่อ IZE USED CAR หรือถ้าอยากขายรถได้ราคามาติดต่อ IZE USED CAR ให้ช่วยดูให้ก็ยินดีนะครับผมนี่นะฮะ และโฆษณาที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับรถอยากจะเข้าช่องเราช่วงนี้ก็จัดได้นะครับคิดไม่แพงนะครับรีวิวให้ใช้ดีจะรีวิวให้แต่ใช้ไม่ดีไม่รีวิวครับ คิดง่ายๆเลยครับผมนี่นะฮะ ใครที่อยากได้รถยนต์ใช้งานในราคาแค่ 69,800 บาท ได้เป็นรถปี 2008 มือเดียวป้ายแดงแบบนี้จัดไปนะครับ รีบจับรีบจอง ผมบอกเลยราคาแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆ แล้วไม่อยู่นานแน่นอน สีสันโดยรวมยังสวยงาม ขับขี่โดยรวมโอเคเลยนะครับผม ขับขี่เดินทางใกล้ไกลปลอดภัยหายห่วงแน่นอน ภายในหรูหรานะครับผม ถือว่าหรูหราในรถราคาแค่ 69,800 บาท ถือว่าหรูหราเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ ปรับข้างไฟฟ้าวิทยุจาก JVC ฝากกันไว้ด้วยครับ FC IZE Used Car ขอบคุณครับ